นางเอกไอซ์อามีนาได้วิชาไปเยอะแน่ค่ะ เพราะนอกจากเปิดกล้องวันแรกของละครพลับพลึงสีชมพูจะได้ประกบทั้งเทพแอนดริวในบทเจ้าของโฮมสเตย์แล้ว ยังมีพี่ธงธงจอมพลิ้วเป็นเพื่อนช่วยสอนวิชาทำขนม โดยในเรื่องสาวไอซ์เป็นลูกอภิมหาเศรษฐีเพิ่งกลับจากเมืองนอก แต่ขอมาอาศัยอยู่โฮมสเตย์เพราะปิ๊งพระเอกและเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นพลับพลึง เพราะล้มลงในกอพลับพลึง สาวไอซ์ขอจูนขมับปรับตัวเข้ากับ character อีกนิด ซึ่งเห็นแววว่าไปได้สวยแน่ค่ะ ในขณะที่พี่แอนดริวสมศักดิ์ศรีเทพแสดงอย่างพลิ้ว ไม่มีสนิมน้ำค้างเกาะแม้แต่นิดเดียว เป็นการเปิดกล้องที่สมบูรณ์แบบที่สุดเรื่องหนึ่งเลยล่ะค่ะ
สนุกค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะมันเหมือนได้มาเจอบรรยากาศใหม่
เก่งปากสั่นเลยครับเข้ามือไม้สั่น
ๆวันแรกก็เกรงๆค่ะแต่พอเริ่มซีนสองอะไรเงี้ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าพี่เขาก็
พี่เขาเก่งกว่าเราอีก
เล่น พี่เขาก็ชิลค่ะเราก็เลยแบบเออไม่เกรงมันง่ายกว่ามันสบายกว่าค่ะ
ช่วยๆกันครับช่วยๆกันไม่ต้องเห็นแววแล้วฉายแสงขนาดนี้แล้ว
เพียง